หวัดดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดแกงจืดหมูสับจ้ะ ใส่ดอกขาวแล้วก็มีเห็ดนำจ้ะ อันนี้คือกระเทียมพริกไทย รากผักชีจ้ะตำไว้แล้วจ้ะ เฮาสิใส่หม้อลงไปก่อนเนาะ เอาน้ำใส่หม้อพอประมาณ ต้มต้มไว้แล้วจ้ะพี่น้อง โอเค อ่าที่นี่เฮาก็สิมาผสม ผสมส่วนเนื้อหมูสับของเฮาจ้ะ แกงจืดหมูสับใส่ดอกขาว เอากระเทียมพริกไทยใส่ลงไป ใส่น้ำตาลจักหน่อย ใส่ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว อย่างนิดละหน่อย ซอสหอยนางรม โอเคค่ะ ตอนนี้ก็สิคลุกเคล้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ใส่จักหน่อยปรุงรสดี โอเคคลุกเคล้าคลุกเคล้า โอเค ค่ะเข้ากันแล้วพี่น้อง โอเคเราก็เปิดไฟกันเนาะ ค่ะน้ำเดือดแล้ว น้ำร้อนแล้วนะพี่น้องเราก็ เสียหมูลงเลยจ้ะ พี่น้องจ้าถ้าเกิดว่าเราสิหมักไว้จักสิบนาทีสิบห้านาทีก่อนก็ได้จ้ะ แต่อันนี้ ใส่ลงไปเลยก็แซ่บคือกันบ่มีเวลา โอเคถ้าจะให้ดีต้องหมักไว้ก่อนนั่นแหละ สิบห้ายี่สิบนาทีนะค่ะน้ำร้อนแล้วจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเป็นชิ้นๆเนาะ นี่จ้ะ ให้เป็นก้อน หลวมๆจักหน่อยจ้ะ มันจั่งบ่แน่นเวลาเขาสุกแล้วเขาจั่งบ่เป็นบ่เป็นก้อนแน่น โอเค หมูสับก็สุกง่ายเนาะเราจะตามไปด้วยผักแล้วจ้ะ นี่ ทำง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ โอเคพี่น้อง นี่ขออนุญาตล้างมือเนี่ยมามา เออครัว โอเค ล้างมือแล้วก็สิปรุงด้วยพี่น้องจ้ะ โอเคตอนนี้ก็ปรุงนี่แหละน้ำตาล ใส่ลงไปนิดหน่อย ผงรสดี นี่จ้ะ ซอสลงไปเลยจ้ะ ซอสฝาเขียว ซอสซีอิ๊วขาว โอเค ตอนนี้ใส่ผักแล้วจ้ะพี่น้อง มันมีเส้นก็เส้นใส่น้ำกระแซบพี่น้องจ้ะ เส้นวุ้นเส้น วุ้นเส้นนะจ๊ะ เห็ดนี่มันเหี่ยวจักหน่อย ซื้อมาหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าเป็นหยังยังยังใส่ได้อยู่ โอเค เอ่อดอกขาวเนี่ยมันสีหวานนี่พี่น้องจ้ะมันสีหวานก็ดอกเขียว รสชาติเขาสีหวานเขาสิเข้ากันดีกับเนื้อหมูสับของเฮานะ ดอกเขียวไอ้บรอกโคลีเนี่ยมันจะออกเขียวๆมันจะออกเหม็นเขียว อันตัวนี้สิหวานก็กะหล่ำก็หวานหวานก็บรอกโคลี พูดถึงแกงจืดนะจ๊ะ แต่รสชาติก็สิได้คนละรสชาติแต่ว่าบรอกโคลีอ่ะมีประโยชน์มีประโยชน์หลายคักบรอกโคลี โอเคค่ะ นี่พอเขาเดือดแล้วนะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วก็จะเอา เอาผักเนี่ยนี่เขาล้างได้จ้ะ ยอดผักเนี่ย ก็สิโรยได้พี่น้อง จัดว่าใส่ได้จ้ะ นี่เตรียมไว้ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆแล้วจ้ะ ที่รับชม สิขอลาไปก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะแกงจืด หมูสับของเรา อืมสิใส่พี่น้องเบิ่งก็ได้อะ รวบรัดตัดตอนนี่จ้ะ เด้อพี่น้องเด้อให้มันเดือดก็ใส่ได้แล้วจ้ะผักก็สุกบ่ยาก วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะแกงจืด หมูสับใส่ดอกผักกาดขาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย